บทที่13อนัตตลักนาสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิขเทเยตะโคภควาปัญจวัคคียพิขออมันเตสีลูปังพิกเวอนัตตาลูปังจหิทังพิกเวอัตตาอภาวิสานิยยิทังลูปังอภัทยสังวัตติยารภิธาจารุเปอวังเมรูปังหัวตัวเอวังเมรูปังมาอาหุสิติยะสมาจโขัพิกเวลูปังอนัตตาตสมารูปังอภัทยสังวัตตินาจาระปติลูเปอวังเมรูปังหัวตัวเอวังเมรูปังมาอาหุสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาใจหิธังพิกเวอัตตาอภภาวิสัตถนิธังเวทนาอภัตยาสังวัตตรัลภิตาเจเวทนายาเอวังเมเวทนาหูตุเอวังเมเวทนามาอวัสิติยาสมาจโผพิกเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอภัตยาสังวัตตินาจารพติ เวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติติสัญญาหนาตาสัญญาใจหิทังพิกเวอัตตาอภาวิสันนจิทังสัญญาภาทายสังวัตติญาระเพทดัดจาสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติยัสมาจักโคพิกเวสัญญาหนาตาตัสมาสัญญาภาทายสังวัตตินจารพติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติติสังขารานาตาสังขาราใจหิทังพิกเวอัตตาอภาวิสังสุนจิทังสังขาราภาทายสังวัตเตยงระเพทจดสังขารเอกสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามหสุนติยัโวเอว เวสังขาราอนัตตาตาสมาสังขาราภัทยะสังวัตตินาจาราภติสังขารีสุเอวังเมสังขาราหโหตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจหิทังพิกเวอัตตาอภาวิสันนจิทังวิญญาณังอภัทยะสังวัตยะระเภทาจวิญญาณใเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาหหสิติยสมาจขโขพิกเววิญญาณังอนัตตาตาสมาวิญญาณังอภัทยะสังวัตตินาจาราภติ วิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกินมันจะทาพิกเวรูปังนิจังวานิจังวเตอนิจังพันเตยมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานานิจังทุกขังวิปารินามัตธรรมังการังนุตังสัมมนุปัสสิตตงเอตังมะมะเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตติโนเหตังพันเตตังกินมัญจะทาพิกเวเวทนานิจังวานิจังวเตอนิจังพันเตยมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานานิจังทุกขังวิปารินามัมัังงกรุตังสัมมุนปัง

ตังกินบรรจถาพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยำปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกรังโุตังสามนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสสมาติหาพิกเวยังกินเจรูปังอติตานาคะแต่ปัจจุบันนางอาจจะตังวาภาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปัง เนตังมะมะเนโสหามาสมนณะเมโสอาตาติเอวะเมตังยถา,าปูตังสัมมปัญญายะทัทพังยากาจิเวทนาติตานาคตาปปจจุบนาอัชตาวาภาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเรศันติเกวา สภาเวทนาในตังมามาในโสหัมสเมนะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาผูตังสามารถปัญญาญาทัธพังยากาจิตสัญญาติตาณคัตตปจุบนาอจตาวาภิทาวาโอลาลิกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเรสันติเกวาสภาสัญญาในตังมามาในโสหัมสเมนะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาผูตังสามารถปัญญาญาทัธพังเยเคติสังคาราติตาณคัตตปจุบนาอัจตาวาภิทาวาโอลาลิกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวาเยทุเรสันติเกวาสเพสังคาราในตังมามาในโสหัมสเมนะเมโส อัตติเอวะเมตังยถาปูตังสามารถปัญญายัตถพังยังกินจิวิญญาณังอธิตานาคะแต่ปัจจุบันนางอัจตังวาพาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินังวาปนิตังวายันทุเลสันทิเกวาสะพังวิญญาณังในตังมัมมานิโสหามัสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาปูตังสามารถปัญญายัตถพังเอวังปัตสังพิกเวสุตวาอริยสาวะโกลุปสัมมินปีนิพินทติ เวทนายยปินิพินตติสัญญายปินิพินตติสังขารเรสุปินิพินตติวิญญาณสมิงปินิพินตตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังหติขีนาชาติอุติตังพรหมจริยังกตังกรานิยังนาปรังอิทัตญาติปชานาติติอิทธามโวจะภควาอัตมนาปัญจวัคคียาภิขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิจัปนาเวยาการนสมิงพัญญามเนปัญจวัคคียานางภิกขุนางอนุปาทายะอาสาะเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติ บทที่สิมหาสมัยสูตรเอวเมสตุตังเอกังสมยังพระกวาสกเกสุวิหรารติกาปิแล้วัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกขุสังเคณสัทิงปัญจมตตเเาาจัติหิภิกขุสตหิสเเหววอารานติหิตทัสสหิจารุกัธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปฏิตาหุนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนงังสุทธาวาสกาย,ยการนางเทวนางเอตัทโหสิ อายังโขพระวาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคณสัตถิงปัญจมัติหิภิกขุสเตหิตสเปเหวะอรหันเตหิตทัศหิจารุกทาตูหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายาภิกขุสังคัญจายานุนะมายามปีเยนะพระควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพระควโตสันติเกปเจกัคขาภาเสยามติ อาตโขตาเทวตาเสยยถาปินามภพรวาปุริโสสัมิชิตังวาภาหังปาสาเลยะปราสาลิตังวาภาหังสามินเชยามเอวะเมวะสุทาวาเสโสเทเวสุอันตาลหิตาพระวโตปุระโตปัตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาถังอภัสิมหาสมโยปวานัสสิงเทวกายาสมาคตาอัคตัมหาอีมังธรรมะสมยังเทกทากิตาเยวะอปาและชิตัง อาปาลาชิตตะสังคันติอัตะโขอปาราเทวตาพระโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตละพิกโวสมาทหังโสจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังโสสาระทีวะเนตานิขะเหตวาอินทลิยานิลักขันติปันธิตาติอัตะโขอปาราเทวตาพระโตสันติเกอิมังคัถังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปิกังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติสุทธ สุทาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปาราเทวตาพระควโตสันติเกีิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรานังคตาเสนาเตขามิตสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะลิภูเลสันติติอัตโขพระควาพิขูอาม,มันเตศเยภูเยนะพิกเวทัสาสุโลกาาตุตุเทวตาสันนิปติตาขุนติตถาคตังทัศนายะพิขูสังคันจะ เยปิเตพิกเวอเหสูงอติตามัทนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปาระมายวเทวตาสันนิปฏิตาเหสูงเสยถาเปไม่แหงไม่หังเอตาระหิเยปีพิกเวภวิสันติอนาคตตมัทนางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปาระมายวเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยถาเปไม่หังเอตาระหิอาจิขิตสามีพิกเวเทวกายนังนามานิกิตายิสามิพิกเวเทวกายนังนามานิเทศิสามีพิกเวเทวกายนังนามานิตังสุนาธาสาธุกลางมะ นาสิกาโรธาภาสีสามิติไอวัมพันเตติโขเตพิกูพระควโตปจัตโสสุงพระควาเอตาทโมจะสีโลกะมนุกัสามิยัถภูมิมาตัดทัสตาเยสิตาคิริขพรังไปหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวาสารีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสาสุทาวิป <te> <Slow> ัสสนะมนาวิลาพโยปัญจสเตจตวาวเนกาปิละวัตเวตโตอมันตยิสสาสาวะเกศาสนละเตเทวกยาพิกันตาเตวิชนาธาพิโว เตจะอัตตาปมกรุงสุตวาพุทธศาสนางเตสามปตูลหูยานางอมนุสานัทัสนางอเปเกสาตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานางอมนุสานมัทสงอเปเกนันตมัทขุงที่สาสภาผู้ชาอหุงตันจัสพังอภินยยะวะวะกิตวนาจักคุมาตโตอมันตยิสสาสาวเกสาสเสนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานธาภิกโว เยโวหังกิตายิศสามิขีราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวะยะขาผู้มากาปิละวัตถวาอิทิมาโตชุติมาโตวนาวัตโตยะสัตสินโนมุธมนาภิกษุมุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมะวตายะขานันนาตะวนิโนอิทิมาโตชุติมาโตวนาวัตโตยะสัตสินโนมุธมนาภิกษุมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายะขานันนาตะวนิโนอิทิมาโตชุติมาโตวนาวัตโตยะสัตสินโนมุธมนาภิกษุมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโซละสหัส โสล an no. ัสสะหัสสายยักษานาณตวันิโนอิทิมาโตชุติมาโตวนาันโตยัสสินโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงว่นังเวสามิตาปัจจตสตายยักษานาณตวันิโนอิทิมาโตชุติมาโตวนนวันโตยัสสินโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงว่นังกุมพิโลราชากะฮิโกเวปุรัสานิเวสนังพิโยนังสตตะสหัสสังยักษานังปายิรูปัสติกุมพิโลราชากะฮิโกโสปะัสสมิติงว่นังปุริมันจัติสังราชาตตารโถปัสสะติคันทับพนังอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิ ตัสสะพาหัวอินทนะมามหะพระไรทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโมุทัมนาภิกมุโมงผีคุณนางสมิเตงวานังทักกินันจ่าทิสังราชาวิรุฬหะตัสสะสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตัสสะพาหัวอินทนะมามหะพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโมุทัมนาภิกมุโมงผีคุณนางสมิเตงวานังปัจฉิตมันจ่าทิสังราชาวิรุโหปัสสะสตินาคณังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตัสสะพาหัวอินทนะมามหายอิิตหะพระไรทิ อภิกรรมุงพิ่คุนังสมิติติงวานาังอุตรัญจานทิสังราชาโกเวโรตปัสสะสติยาขะังอธิปติมหาราชายสาสสิโสปุตตปิตาสาาัสสะพะวอยทนามามหารัยที่มันโตชุติมันโตว,วานามโตยสาสสิโนโมทา,ามนาอภิกรรมุงพิ่คุนังสมิติติงวานาังปุริมัทิสังทตารัทโธทักขิเนนวิรุณหาโกปัจจิเมนะวิรุปโกกุเวโรอุตารังทิสัง จัตโตโรเตมหาราชาสัมมตจัตุโรทิสาทัทธารมนาอัถังสุวเนกาปิลาวัตเวเตสังมายาวิโนทสาอาคูวันจานิกาสถามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจกวิภูโตสหจันทโนกรมเสโทจากินุมันทุน um ิมันทุจะปานาโทโอปามโยจะเทเทวสูโตจามาตริจิตเสโนจะกันทโพนโรราชาชนโนสะโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมภารุสุริยวัชสาเอเตจเยจราชโนกันทภาสหราชุพิโมธมนาพิก้าบุงพิคุนังสมิติงวนังอาฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตตชกากรรมภารัสตราอาคูปายาคาสหายติพิยามุณนาทตารถาจอาคูนาคายาสิโนเอรวนนมหานาโคโศปกาสมิติงวนังเยนาคารเชสาสาหารันติทิพาธิชาปคูวิสุทธจกูเวหายาสาเทวณะมัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันต ตถานาคราชาามาสิสุป,ปันตโตเขมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะอุป,วะ,อปวะหัดยันตานาคาสุปนาสารณะมังสารณะมะกงังสุพุทธังชิตาวะชิละหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาพาตโรวะ วาสาว,วัเสเตอิทิมโตชุติมันอิทิมโตยัสัสิโนกัระกัญชามหาพิสมาอาสุราธานาเวคาสาเวปัจิติสุจิติจะปะหาราโทนมุจีสหสัตตันจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจานามกาสันในหิตวาภริงเสนังลาหูพัธมุปปาคุงสัม,มโยธานิภัทันเตพิกขุนังสาม,มิติงวานังอาโปจะ เทวาปฏวีจเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาโสมโจอยะสสาสาฮาเมตตากรุณากายิกาอคูเทวายะสสิโนทเสเตทศธากายาสเพนานันแตวันิโน่วยทิพมตุชติมตุวันนัมโตยะสสิโนโมุทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวันังเวนณฑูจเทวาสาดีจอาสมาจัตุเวยจมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลกิตานักขตานิปุลกิตวาอาคูมันทวาราหกา วาสุนางวาสโวเโสธโธสากปะคราปุรินทเถโททเสเตท,ทัสะทากายาสะเพนานตัตตะวัน,นิหนิทิมาโตชุติมันตว,วันาวโตวยาสสินุโมธมามนาอภาิกรรมุงภิกขุนังสม,มิติงวะนัง <c oughs> อาถาคูสาภูเทวาชะละมักขิสิคาริวะอดิทากาจารุชาจะอุม,มาปุพะนิพาสินโนวรุณาสหธรรมาจะวะอัจจุตาจะอเนชากาสุเรยาลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสินโน ทศเสตทศสาธากายาสเพนานัตตะวันนี <ce le> ้หนุยทิพมตชุติมโตวันนัมมตยัสัตสินโนมธามนาภิกามุงภิกขุหนังสมิติงวะนังมัศมนามหาสมนามนุสามนุสุติมาคิธาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาถาคูหารโยเทวาเยจารโลหิตวาสินโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัตสินโนทศเสตทศสาธากายาสเพนานัตตะวันนี้หนุยทิพมตชุติมโตวันนัมมตยัสัตสินโนมธามนาภิกามุงภิกขุหนังสมิติงวะนัง สุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคัศสาสหาโอทาตาคัญหาปะมุขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตาหาระคชามาสิ มิสก,กาจกยายัสสินโนท่านายังอาคาปะชุนโนโอโยทิสาอภิวสติท่าเสเถทัสธากายาสเพนานาตะวันนโน่วยที่มตุุติมตวันวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกรรมุงภิกขูนางสามิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากันทก,กาจกยายัสสินโนสัมพิตากาลามัเศรษฐาโชตินามาจะาอสวานิมานะัละติโนาอาคูอาถาคูป,ปารานิมิตาท่าเสเถทัสธากายาสเพนานะแตะวันนโ้นวยที่มตุุติมตวันวันโต ยสัสสินโนโมทัม,มานาอภิกรรม,มุงพิขูนังสาม,มิติงว่านางสัตเถเตเท,เท,เทเว,วนิกายาสะเพนนะตะวนินโนนามันว่าเยนังอาคันชุงเยจันเยสตถิสาสหาปะปาวุทธาชาติมักกีลังโอคตินนะมานาสวังท่าเขมโมคัตตรังนาคังวจันทังวอสิตาติตังสุพัมมาประมะโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนางกุมารติโสจะสโปาาสปะคัสสมิติงว่านางสัตตะ สหัสพรม,มโรกานังมหาพรหมทิติธติอุปป,ปันโนชุติมาตุมพิสมากายโยยะสาสิโสทัสเศษฐอิสราอาคูปัญเจกะวะสาวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริตโตปาริวา,าริตโตเตจัสเพอภิกันเตเินเทเทเวสพมัมเกมารเสนาภิกามิปัสส,กสะกันหัสมันทิยัง เอตคันหทาทะพันธาทะราเคนะพันธามตุโสภามันตาปริวาเรธามาโวมุนจิทะโกตินังอิติตถรมมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหจะสลังกตะนะเพร,าาาาระวังยถาปวุตโกเมโคทนะยันโตสวิชุกโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจสัสพังอภิญญายะวาวกิตะวนาจขุมาตโตอมันตยิสถาสาวกเกศสสเสนระเตมรเสนาพิกันตาเตวิชานาถภิโวะ เตจะอัตตปามัครุงสุตวาพุทธศาสศานังวีตาลาเคหิตปากามุงเนสังโลมัมปีอินชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายะสาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ